วิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องของการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาสมัยธนบุรีกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนยกตัวอย่างภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีได้ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ
กรุงธนบุรีมีอายุเพียง สิบห้า ปี แต่ก็ได้สร้างสรรค์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่มีคุณค่า อันสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โดยเกิดจากปัจจัยสำคัญ คือการรับอิทธิพลด้านภูมิปัญญาและวัฒนธรรมสืบทอดมาจากอยุธยา และการรับอิทธิพลจากอารยธรรมตะวันตก มีผลต่อภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยสมัยธนบุรี กรุงธนบุรีตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำและอยู่ใกล้ทะเล ป้องกันไม่ให้พม่าโจมตีได้ เพราะแถบนี้น้ำลึก ประกอบกับธนบุรีมีป้อมปราการมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ทัพบกและทัพเรือของธนบุรีย่อมสามารถรักษาราชธานีไว้ได้ แต่ถ้ารักษาไม่ได้ก็สามารถยกทัพกลับไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองจันทบุรีดังเดิม ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยด้านต่างๆ ด้านศิลปกรรม เนื่องจากสมัยธนบุรีเป็นราชธานีในระยะเวลาสั้นๆ และต้องตกอยู่ในภาวะสงครามตลอดเวลา ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมด้านศิลปกรรมจึงมีอยู่บ้าง เช่น เรือ การต่อเรือเจริญมากเพราะมีการต่อเรือรบ เรือสำเภา ตลอดจนเรือกระบวนไว้ใช้ในราชการเป็นจำนวนมาก ด้านสถาปัตยกรรม กรุงธนบุรีเป็นยุคของการสร้างบ้านแปลงเมือง จึงมีการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก เช่น พระราชวังป้อมปราการ กำแพงพระนคร พระอารามต่างๆ ลักษณะสถาปัตยกรรมสมัยนี้ล้วนสืบทอดมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าสถาปัตยกรรมสมัยธนบุรีมักได้รับการบูรณะซ่อมแซมในสมัยหลังหลายครั้งด้วยกัน ลักษณะในปัจจุบันจึงเป็นแบบสถาปัตยกรรมในรัชกาลที่บูรณะครั้งหลังสุด เท่าที่ยังปรากฏเค้าเดิมในปัจจุบัน ด้านประณีตศิลป์ กรุงธนบุรีมีนายช่างผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อย่างพร้อมมูล งานประณีตศิลป์ชิ้นสำคัญสมัยนี้ได้แก่ ตู้พระไตรปิฎกลายรดน้ำสี่ตู้ในหอวชิรญาณ ช่างหล่อคนสำคัญปรากฏในพระราชพงศาวดารว่า โปรดให้หลวงวิจิตรนฤมล ปั้นพระพุทธรูปให้ต้องตามพุทธลักษณะที่โปรดให้สอบสวน แล้วหล่อพระพุทธรูปสำริดยืนองค์หนึ่ง และปางสมาธิองค์หนึ่ง ด้านจิตรกรรม ภาพจิตรกรรมสมัยธนบุรี อาจดูได้จากตำราภาพไตรภูมิฉบับหลวง มีการวาดเกี่ยวกับไตรภูมิหรือโลกทั้งสาม เพื่อปลูกฝังให้คนไทยเกิดความเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ด้านวรรณกรรม วรรณกรรมสำคัญที่เกิดในรัชสมัยพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรี มีดังนี้ หนึ่ง บทละครเรื่องรามเกียรติ์ สอง ลิลิตเพชรมงกุฎ สาม อิเหนาคำฉันท์ สี่ กฤษณาสอนน้องคำฉันท์ ห้า โคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี ด้านนาฏดุริยางค์และการละเล่น แม้ว่าศิลปกรรมเหล่านี้จะได้รับความกระทบกระเทือนจากภัยสงคราม โดยถูกพม่ากวาดต้อนไปบ้าง แต่ก็ยังไม่สูญหายไปเสียทีเดียว สมเด็จพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรี พระราชทานโอกาสให้บุคคลทั่วไป มีครูฝึกสอนละครนาฏศิลป์ และจัดแสดงโดยไม่จำกัด ทั้งนี้เพื่อบำรุงขวัญประชาชน ซึ่งเพิ่งรวบรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นใหม่ๆ
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆค่ะ